สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Canon นะครับ MP 258นะครับ ตัวนี้อายุเครื่องก็น่าจะประมาณสักเกือบ10 กว่าปีแล้วนะครับผมลูกค้านะครับอยากจะเอามาติดตั้งแท้งข้อตัวนี้นะครับผมไม่มีแท้งมานะครับก่อนอื่นเราต้องเช็คหัวพิมพ์ลูกค้าก่อนเพราะหัวพิมพ์ไม่ได้ใช้งานนานหลายปีนะครับผมตัวนี้นะครับ MP 258นะครับผมใช้หัวพิมพ์เดียวกันกับCanon นะครับ MP 287 270นะครับใช้หัวพิมพ์รุ่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นเราจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับผมว่าเครื่องมีอาการอะไรไหมนะครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่อง error นะครับผม ไฟ alarm ขึ้นนะครับค้างแล้วก็ขึ้น E นะครับ E05 นะครับผม E05 ก็คือเครื่องไม่เจอตลับนะครับผมไม่เจอตลับตัวที่เป็นตลับสีนะครับ เบื้องต้นเราก็จะยกฝาเครื่องขึ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับมีเซ็นเซอร์คล้ายๆตัว 287 นะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยกตลับขึ้นก่อน เราเช็คดูนะครับผม หัวพิมพ์นะครับ ยังเป็นหัวใหม่อยู่ยังไม่ได้เจาะนะครับ ผมยังไม่ได้เจาะ แต่ตลับเบามากนะครับ ผมตลับเบามาก เบามากก็คือหมึกในตลับมันไม่มีแล้วนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดหน้าสัมผัสตลับก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้อาการ error หายไปก่อนนะครับ ผม เนี่ยครับ เช็ดนะครับ ผมใช้น้ำอุ่นหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ผม ใช้น้ำอุ่นก่อนนะครับ เช็ดสิ่งสกปรกก่อนแล้วก็เอาทิชชู่แห้งนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ ผม จากนั้นเราก็จะใส่ตลับเข้าไปคืนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าตัวเครื่องนะครับ มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวตลับดำลูกค้ามีรอยเจาะรูนะครับ แล้วเติมหมึกเข้าไปนะนี่นะครับ พอเราใส่ตลับเข้าไปแล้ว ปิดเซ็นเซอร์มันนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ผม เอาทิชชู่ยัดลงไปเลยนะครับ ขึ้น E05 เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนมาก E05 เนี่ยตลับสีจะมีปัญหานะครับ ที่ร้านก็จะมีตลับ test นะครับผมเขาเรียกว่าตลับ เอาไว้ test นะครับ ว่าตลับไหนมันใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าก่อนที่เราจะซื้ออะไรมาเปลี่ยนเราต้อง test ก่อนนะครับ ไม่งั้นบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวรับตลับมันเสียอย่างนี้นะครับ ผมมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวตลับนะครับ เราก็ต้องมีตลับ test นะครับ เพื่อที่จะ ชัวร์นะครับ ในการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์หัวพิมพ์มาเปลี่ยนแล้วใช้งานไม่ได้ มันก็จะ กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผม อันนี้จะเป็นหัวของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่แทนหัวเก่านะครับ ที่เป็นหัวสี ยังฟ้องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสหัวสีดำด้วยแล้วกันนะครับ ผมอันนี้ดำของลูกค้านะครับ เราจะถอดออกแล้วเราก็จะใส่ หัวสีดำของเราเข้าไปแทนนะครับผม สองหัวนี้เป็นหัวของลูกค้านะครับ หัวใช้ได้นะครับสองหัวที่เราเปลี่ยนไปใช้ได้นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าหัวไหนของลูกค้ามันใช้ได้เดี๋ยวเราจะลองสลับหัวพิมพ์กันดูนะครับ อันนี้ทั้งคู่เนี่ยคือหัวพิมพ์ของผมอันนี้คือหัวพิมพ์ของลูกค้านะครับเมื่อกี้เราใส่ตลับสีของลูกค้าไปแล้วก็ดำของเรามันก็ยังฟ้องอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จก่อนนะครับ อันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเครื่องไม่ได้มีปัญหานะครับเครื่องลูกค้าไม่ได้มีปัญหาตัวรับตลับไม่มีปัญหานะครับแต่มีปัญหาคือตัวตลับของลูกค้าเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วผมจะใช้ใส่ตลับสีของลูกค้าไปก่อนนะครับผมดูว่าตลับมันจะใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้คือเครื่องปิดแล้วนะครับผม อันนี้คือตลับของผมอันนี้คือของลูกค้านะฮะเดี๋ยวใส่ของลูกค้าไปแล้วเปิดเครื่องดูนะครับ ตลับของลูกค้านะครับ ตลับสีใช้ได้แสดงว่าตลับดำนะครับมีโอกาสที่จะเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตลับดำของลูกค้ากลับคืนไปดูนะครับสีลูกค้าใช้ได้แล้วนะครับแต่เราไม่รู้ว่าหัวมันออกหรือเปล่านะแต่เรารู้แค่ว่าตลับมันเจอกับตัวเครื่องนะครับอันนี้ผมจะปิดก่อนแล้วจะใส่ตลับดำของลูกค้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อมัน error นะครับหรือมันมีปัญหานะ เช็ดขัดขัดถูๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหัวของลูกค้าเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งสองหัวหรือเปล่า ก็คือของลูกค้าเนี่ยถ้าของ user นะครับเวลาจะ test ตลับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเพราะเราไม่มีตลับ test เหมือนร้านค้านะครับถ้า เราไม่มั่นใจนะครับว่าหัวมันเสียหรือเปล่าเนี่ยเรายกให้ร้านเขาจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ นี่ของผมนะผมก็จะใส่แบบนี้ไป ปิดลงนะครับ แล้วเปิดเครื่องดู เห็นไหมครับ ขึ้น E05 ก็แสดงว่าตัวตลับสีดำของลูกค้าเสียนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตลับผม test นะครับแล้วก็ดูว่าหัวพิมพ์สีของลูกค้ามันใช้ได้ไหมนะครับเราปิดเครื่องก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับ ว่าตลับดำของลูกค้าเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คก่อนนะครับว่า หัวสีของลูกค้าเนี่ยนะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าหัวสีลูกค้าใช้ได้เนี่ย เราก็จะต่อแทงให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือหัวสีของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ แช่หัวสีทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ5 นาทีนะครับ เดี๋ยวน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้เราก็สบายใจได้เลยว่าเครื่องของลูกค้าเนี่ยปกตินะครับ ผมเครื่องทำงานปกตินะครับ ตัวฟีดเฟืองต่างๆ วิ่งปกติแค่ตัวตลับมันมีปัญหานะครับผม เราใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์แช่ทิ้งไว้นะครับ ในตลับมันจะมีฟองน้ำอยู่เวลาเราแช่น้ำยานะครับ ตัวฟองน้ำเนี่ยมันจะดูดน้ำยาขึ้นไปนะครับทำให้สิ่งสกปรกใต้หัวพิมพ์นะครับ มันหลุดนะครับผม หัวพิมพ์มันก็นานแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว สว่านนะครับ เจาะรูตามนี้นะครับ แล้วเติมหมึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการล้างหัวพิมพ์ดูนะ นี่ผมจะใช้สลิงนะครับ เติมหมึกเข้าไปนะครับผม นี่ผมเติมไปครบแล้วนะครับ ผมทั้ง3สีนะครับ การใช้งานปรินเตอร์นะครับ เราต้องใช้งานให้ประจำนะครับ ผมถ้าเราใช้งานไม่ประจำหัวพิมพ์มันก็อาจจะมีปัญหาหรือเสียหายได้นะครับ ผม เพราะว่าข้างในมันเป็นหมึกน้ำหรือมันเป็นฟองน้ำอยู่ข้างในนะครับ หลังจากที่เติมแล้วผมก็จะใช้สลิงนะครับ ดูด ตัวน้ำหมึกนะครับผม ดูว่ามันจะออกหรือมันมีอะไรอุดตันหรือเปล่านะครับประกบอย่างนี้แล้วดูดเลยนะครับ ดูดเสร็จแล้วก็ซับดูนะครับ ว่าสีไหนมันออกบ้างนะครับ มันออกเฉพาะสีแดงสีน้ำเงินแสดงว่าสีเหลืองมันตันนะครับ ตันมากเลยนะครับ ถ้ามันตันมากนะครับ ถ้าเป็นของเครื่องของเพื่อนๆเองนะครับ อาจจะต้องใช้ตัว ออกเฉพาะสองสีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินสีเหลืองนี่ตันหนักนะครับ อาจจะต้องใช้น้ำยานะครับ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณสัก ถ้าเป็นน้ำอุ่นสักวันหนึ่งเลยนะครับแต่นี้น้ำยาล้างหัวพิมพ์เดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งดูนะครับ นี่นะแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ดูว่าหัวจะออกหรือเปล่า ถ้าหัวมันใช้ไม่ได้ก็ต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวก่อน2หัวนะครับ แล้วค่อยทำการต่อแท้งนะครับผม